ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2566 ได้มีการเปิดให้บริการรถไฟเชื่อมระหว่างสปป.ลาวและจีน ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ถึงคุนหมิง ใช้เวลาเพียง 9 ชั่วโมงครึ่ง ก็ได้ช่วยให้มีนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาเที่ยวในสปป.ลาวเพิ่มมากขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวรถไฟลาวจีนดันนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สปป.ลาวเพิ่มมากขึ้น โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในสปป.ลาวตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายนปีที่แล้ว มีจำนวนเพิ่มขึ้นเกือบ 2.5 ล้านคน เพิ่มขึ้นถึง 3.8 เท่าจากช่วงเดียวกันของปีก่อนๆ โดยเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเกือบ 20% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดจำนวน 470,000 คน ซึ่งในปีนี้ทางสปป.ลาวได้กำหนดให้เป็นปีท่องเที่ยวลาวด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ทราบกันนะครับ สปป.ลาวเองก็มีความท้าทายที่เข้ามา ซึ่งสปป.ลาวจะต้องก้าวผ่านความท้าทายนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สาธารณะของลาว ซึ่งเมื่อสิ้นปี 2565 ที่สูงถึง 125% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างมาก การนำเข้าสินค้าจากเพื่อนบ้านจำนวนมาก ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีการท่องเที่ยวลาว ก็ขอให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยเยอะๆ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทางสปป.ลาวในการผ่านความท้าทายในครั้งนี้นะครับ กะเอาใจซอยเด้อ ปีนี้ถ้ามีโอกาสก็สิไปเยี่ยมไปยามเด้อ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook เพจ JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ